I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่บิ๊กแมตช์ชมคุณภาพของอเล็กซิสว่ายอดเยี่ยมมากยามไม่มีบอลอยู่กับตัว การีแม็กอลิสเตอร์นะครับอดีตกองกลางจอมเก๋าของลิเวอร์พูลก็ได้พูดถึงอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แข้งรุ่นน้องที่มีชื่อและนามสกุลเหมือนกับเขาว่ามีความยอดเยี่ยมมากในการเล่นโดยเฉพาะยามที่ไม่มีบอลอยู่กับตัวถือว่าเป็นจุดแข็งแกร่งเลยทีเดียว บิ๊กแมตช์นะครับเป็นหนึ่งในตำนานที่ได้ไปร่วมกิจกรรมที่ประเทศสิงคโปร์กับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลในช่วงปรีซีซั่นนี้ด้วย ทั้งนี้อดีตจอมทัพชาวสกอตแลนด์ก็ได้พูดถึงอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่ลงเล่น สี่สิบห้า นาทีในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ สี่ศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา มีนักเตะใหม่บางคนที่น่าสนใจบิ๊กแมตช์กล่าว เหนือสิ่งอื่นใดพวกเขาได้นำคุณภาพเพิ่มเข้ามาคุณยังได้โบนัสเพิ่มจากการที่แม็กอลิสเตอร์เป็นแชมป์โลกมันจะเพิ่มความมั่นใจจากการผ่านประสบการณ์ในเรื่องนี้นักเตะหนุ่มทั้งสองคนอเล็กซิสและโดมินิกสบอสไลต่างมากด้วยพรสวรรค์ก็เป็นคนที่สามารถเล่นได้ สองสาม ตำแหน่งแต่เรื่องสำคัญสำหรับผมก็คือแม็กอลิสเตอร์เมื่อคุณมองดูเขาเขาเป็นนักเตะที่ดีมากเมื่อทีมของเราได้ครอบครองบอลแต่ที่สำคัญที่สุดเมื่อคุณมองดูอีกด้านหนึ่งของเกมตอนที่คุณไม่มีบอลผมคิดว่านั่นคือจุดที่แม็กอลิสเตอร์ทำได้เข้าตาผมเช่นเดียวกัน เขาไม่เกรงกลัวที่จะทำงานหนักเขาทำงานหนักจริงๆเพื่อทีมตอนที่ไม่ได้ครอบครองบอลคุณเห็นนักเตะที่ทำได้ครบเครื่องทุกอย่างและยังทำผลงานได้น่าประทับใจตอนที่ไม่มีบอลนั่นคือเรื่องที่สำคัญที่สุด คลาร์กควงดกเผยความรู้สึกอันยอดเยี่ยมหลังยิงประตูให้กับหงแดงได้บ๊อบบี้คลาร์กและเบนดกนะครับสองดาวรุ่งหงแดงลิเวอร์พูลเปิดเผยความรู้สึกอันยอดเยี่ยมหลังทั้งคู่ได้ทำประตูแรกให้กับทีมชุดใหญ่ในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่ทีมถล่มเลสเตอร์ซิตี้ไป สี่ศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับว่า ในเกมที่สิงคโปร์คลาร์กและเบนดกต่างก็มีชื่อบนสกอร์บอร์ดทั้งคู่แน่นอนว่ามันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมที่ผมทำประตูแรกให้กับสโมสรและผมสัมผัสมันได้คลาร์กที่เริ่มได้รับโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆกล่าวผมโอเคกับฟอร์มการเล่นของตัวเองผมน่าจะทำได้ดีกว่านี้และชัดเจนว่าสภาพอากาศค่อนข้างยากในการมาที่นี่แต่มันก็เป็นผลการแข่งขันที่ดีคลาร์กยังได้พูดถึงการได้เล่นร่วมกับเคอร์ติส โจนส์ที่คอยประคับประคองเขาในฐานะกองกลางตัวรับในแดนกลางอีกด้วยเคอร์ติส โจนส์ทำได้ดีมากเขาแนะนำอะไรมากมายให้กับผมซึ่งผมก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์นี้เอาไว้เขาทำได้ดีจริงๆในตำแหน่งเบอร์หกเพราะเขาเคยเล่นในศึกฟุตบอลโลกกับทีมชาติอังกฤษชุดยู ยี่สิบเอ็ด ปี ทางด้านเบนดกเองนะครับดาวรุ่งชาวสกอตแลนด์ก็ประทับใจกับช่วงเวลาดังกล่าวมากมันเป็นความรู้สึกที่ดีจริงๆมันคือประตูแรกของผมเช่นเดียวกันมันรู้สึกดีมากที่ทำประตูต่อหน้าแฟนบอลเหล่านี้ทุกคนผมแค่พยายามทำผลงานของผมให้ดีที่สุดและพิสูจน์ตัวเองเช่นเดียวกัน การเล่นในระดับนี้ทีมชุดใหญ่มันเป็นเรื่องที่แตกต่างและยังมีเส้นทางอีกยาวไกลผมแค่พยายามพัฒนาในทุกเกมแน่นอนว่าผมอยากจะลงเล่นให้มากเท่าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ยิ่งคุณลงเล่นมากยิ่งขึ้นคุณก็ยิ่งพร้อมที่อยู่ในเกมทั้งหมดผมก็แค่พยายามที่สร้างอาชีพของผมด้วยตัวเองหวังว่าจะเป็นระดับที่สูงที่สุด ฟานไดเชื่อนะครับตำแหน่งรองกัปตันทีมจะพาเทนส์ไปสู่อีกระดับ เวอร์กิล ฟานไดนะครับกัปตันทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลเชื่อว่าบทบาทรองกัปตันทีมหงแดงจะช่วยให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั้นค้นพบระดับการเล่นที่สูงขึ้น ลิเวอร์พูลเพิ่งประกาศอย่างเป็นทางการแต่งตั้งเวอร์กิล ฟานไดเป็นกัปตันทีมคนใหม่หลังจากแดนฮันสันอำลาทีมไปโดยตำแหน่งรองกัปตันทีมที่แต่เดิมเป็นของเจมส์มิลเนอร์ที่ย้ายออกไปเช่นเดียวกันที่ตกมาอยู่กับลูกหม้อคนเก่งอย่างลิเวอร์พูลก็คือเทนส์แน่นอนว่ามันเป็นช่วงเวลาที่น่าภาคภูมิใจของเขาและครอบครัวของเขาฟานไดได้กล่าวคำยินดีถึงการแต่งตั้งอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เป็นรองกัปตันทีมผมคิดว่าตอนนี้เขาอยู่ในขั้นตอนที่เขาต้องเปลี่ยนแปลงสู่การเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของสโมสรลิเวอร์พูลผมคิดว่าเขาจะก้าวผ่านขั้นตอนนี้และจะเห็นว่านี่ช่วยทั้งตัวผมและคนอื่นทั้งโรโบแอนดรูโรเบอร์สันอาลีอาริชอนเบเกอร์โมโมเมดซาลาชัดเจนว่าผู้จัดการทีมเขาสามารถผ่านย่างก้าวนี้ผมคิดว่าการมอบความรับผิดชอบให้กับเขาจะยิ่งเกิดประโยชน์ให้กับเขาเช่นเดียวกันซึ่งมันเป็นทางเลือกที่ดีมากชัดเจนว่าคนอื่นก็เช่นเดียวกันพวกเขามีความสำคัญเหมือนกันและพวกเราทุกคนทำให้แน่ใจว่าเราต้องรับผิดชอบฟานไดได้ย้ายมาสู่ลิเวอร์พูลระหว่างกลางฤดูกาล สองพันเจ็ดถึงสองพันแปด นะครับในตอนที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนกลายเป็นแบ็คขวาตัวหลักของทีมในยุคของเจอร์เก้นคล็อปไปแล้วและทั้งคู่ก็เป็นกุญแจสำคัญในความสำเร็จของหงส์แดงในช่วงที่ผ่านมามันชัดเจนมากว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่ได้เห็นฟานไดค์พูดถึงการเฝ้าดูการเติบโตของอเล็กซานเดอร์โนมันน่าพอใจมากผมได้เห็นเขามาตั้งแต่ตัวเล็กๆและแน่นอนว่ากับคุณภาพและศักยภาพมากมายและเขาแสดงให้มันเห็นมามากแล้วแน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราประสบความสำเร็จเราทำมันร่วมกันเช่นเดียวกันและตอนนี้อย่างที่ผมเคยพูดเขาอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านของการเป็นและรู้สึกถึงความรับผิดชอบเช่นเดียวกันในการเป็นหนึ่งในผู้นำของทีมมันเป็นเรื่องที่ดีที่ได้เห็นวิธีที่เราทุ่มเทกันอย่างสุดกำลังและทำงานเพื่อมันนั่นคือรากฐานที่เราต้องตั้งเอาไว้เพื่อความสำเร็จ วิเคราะห์ก่อนเกมครับบาเยิร์นมิวนิกปะทะลิเวอร์พูลบททดสอบมิดฟิลด์เบอร์หกหลังถล่มเลสเตอร์ซิตี้ขาดลอยไปสี่ประตูต่อศูนย์ในวันอาทิตย์ที่สามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมาลิเวอร์พูลของพวกเราก็ปิดฉากการทัวร์ปีสั้นที่ประเทศสิงคโปร์โดยซูเปอร์บิ๊กแมตช์จะพบกับบาเยิร์นมิวนิกทีมแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันในวันพุธที่สองสิงหาคมนี้เกมรุกของหงส์แดงนะครับกำลังจัดจ้านในช่วงอุ่นเครื่อง หลังทะลวงตะข่ายไปถึง สิบสอง ลูกจาก สาม เกม โดยเอาชนะคาร์ลสรู สี่สอง เสมอกับทอยเฟิร์ส สี่สี่ ก่อนที่จะเดินทางมาฟาดแข้งที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์โดยรูปเกมบุกกระหน่ำใส่สุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้อยู่ฝ่ายเดียว Head to Head ลิเวอร์พูลกับบาเยิร์นมิวนิกเป็นสองยักษ์ใหญ่ของทวีปยุโรปนะครับซึ่งไม่มีโอกาสประลองฝีเท้ากันบ่อยนัก ภาพรวมทั้งคู่เจอกันแค่ เก้า ครั้งลิเวอร์พูลชนะ สาม แพ้ หนึ่ง โดย ห้า เกมที่เหลือจบลงด้วยผลเสมอกัน นับตั้งแต่เข้าสู่ปี สองพัน ลิเวอร์พูลพบกับบาเยิร์นมิวนิกแค่ สาม ครั้ง ได้แก่ศึกยูฟ่าซูเปอร์คัพปี สองพันหนึ่ง ลิเวอร์พูลเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไป สามสอง และศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายลิเวอร์พูลเสมอกับบาเยิร์นมิวนิก ศูนย์ศูนย์ และลิเวอร์พูลกลับมาเอาชนะที่บ้าน สาม ประตูต่อหนึ่งที่แอนฟิลด์ สิบเอ็ดตัวจริงตามคาดทีมของโทมัส ทูเคิลต้องเจอกับลิเวอร์พูลที่มีขุมกำลังที่แตกต่างจากปี สองพันสิบเก้า โดยแผงมิดฟิลด์ได้แก่ฟาบินโญ่ จอร์แดนเฮนสัน เจมส์มิลเนอร์ และจอร์จิโอ วานดุมอำลาทีมถิ่นแอนฟิลด์เรียบร้อยแล้ว เกมนี้เจอเกนคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลหมดสิทธิ์ใช้งานติอาโก อัลคันตารา สเตฟาน บาเซติก และคอนเนอร์ แบรดลีย์ซึ่งทั้งสามคนอยู่ที่ย่านเมอร์ซีไซด์เพื่อฟื้นฟูอาการบาดเจ็บ โดมินิก สบอสไลมิดฟิลด์ทีมชาติฮังการีเคาะสนิม สามสิบ นาทีในเกมที่ถล่มเลสเตอร์ซิตี้อาจกลับมาเป็นตัวจริง คอยขับเคลื่อนเกมในแดนกลางร่วมกับอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์และเคอร์ติส โจนจะเจอบททดสอบอันหนักหน่วงสำหรับบทบาทมิดฟิลด์เบอร์ หก ซึ่งน่าจะรวมถึงเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนที่จะหุบเข้ามาจากฟูลแบ็กมาช่วยทำเกมตรงกลางสนามเช่นเดียวกัน ดาร์วิน นูเนสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยทะลวงตะข่ายมาอย่างต่อเนื่องคาดการณ์ว่าจะได้ลงเป็นตัวจริงเช่นเดิมเนื่องจากนักเตะกำลังมั่นใจและเริ่มเข้าขากับโมเมดซาลาห์ขณะที่ดิโกโจต้าก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โดดเด่นทางด้านการทำประตูก็ยังดูเหนือกว่าหลุยส์ดิอาซในตำแหน่งทางด้านซ้าย การจัดตัวเกมนี้เจอร์เกนคล็อปน่าจะจัดตัวแบบเต็มอัตราศึกภายใต้ระบบ สี่สามสาม ได้แก่อลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตู เทนอเล็กซานเดอร์โน อิบราฮิมาโกนาเต้เวอร์กิลฟันไดแอนดรูโรเบอร์สันแนวรับ ส่วนกองกลางมีเคอร์ติส โจน อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ โดมินิกสบอสไลโมเมดซาลา ดาวินนูเยส และดีโกโจตะ วิเคราะห์ก่อนเกม เกมเกมนี้นะครับแม้ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นแต่ลิเวอร์พูลเอาจริงแน่นอนครับตอนนี้สภาพความฟิตนะครับพร้อมสมบูรณ์นะครับทุกตำแหน่งเลยล่ะครับแล้วก็วิธีการเล่นตอนนี้เข้าขารู้ใจกันดีเหลือเกินตอนนี้ครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็มีเกมอุ่นเครื่องของพวกเขามาเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องการชั่วโมงเพิ่มในการที่จะอุ่นเครื่องเพื่อเปิดฤดูกาลในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเกมนี้แน่นอนนะครับเป็นการพบกันระหว่างสองกุนซือสัญชาติเยอรมันนะครับและมีการสไตล์คุมทีมนั้นคล้ายคลึงกันอย่างเจอร์เก้นคล็อปและโทมัสทูเคิลเกมนี้นะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องก็จริงแต่ว่าใส่เต็มแน่นอนนะครับลิเวอร์พูลของพวกเราตอนนี้นะครับทั้งตำแหน่งตัวจริงและตัวสำรองแทนที่กันเกือบได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับเว้นแต่ว่าลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นนะครับจะเอาจริงแค่ไหนนะครับเกมนี้นะครับน่าจะใช้ระบบเดิมนะครับ สี่สามสาม ลงเล่นโดยอาจจะเปลี่ยนกองกลางนิดนึงโดยการส่งทางด้านอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับโดมินิกสบอสไลลงยืนคู่กันในตำแหน่งกองกลางเลยนะครับเพื่อ เริ่มต้นประสานงานกันนะครับในส่วนของกองกลางอีกคนหนึ่งนะครับน่าจะเป็นโอกาสของเคอร์ติส โจนเจ้าหนูมหัศจรรย์นะครับหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในช่วงท้ายของฤดูกาลก็เป็นการทดลองระบบอะไรใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมแต่ดูแล้วนะครับนัดที่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับลายการวิ่งนะครับการประสานงานกันมันช่างยอดเยี่ยมเนียนตาจริงๆถือว่าเกมนี้นะครับมันแน่นอนนะครับท่านผู้ชมบาเยิร์นมิวนิกไม่ใช่ทีมกระจอกนะครับเป็นทีมแชมป์จากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันก็ต่างจากสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้เกมนี้ค่อนข้างสูสีนะครับแต่ดูแล้วนะครับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็จะเหลื่อมๆมากกว่าในเรื่องของความพร้อมที่ค่อนข้างที่จะมีมากกว่านะครับรวมทีมมาก่อนบาเยิร์นมิวนิกด้วยนะฮะฉะนั้นนัดนี้ครับอยู่ที่ลูกแรกนะครับถ้าหากลิเวอร์พูลได้ก่อนรับรองว่าไหลแน่นอนนะครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกเจอกับลิเวอร์พูลในช่วงนี้สถิติไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะครับสกอร์ที่คาดการณ์นะครับลิเวอร์พูลของเราน่าจะชนะไปบุดบิดสามประตูต่อสองนะครับท่านผู้ชม นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของที่หนึ่งกรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ